อันยองหาเซโย คิดฮอดกันบัว เอี่ยมแบ็กกลับมาแล้วก็เออช่วงนี้มันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตเลยอ่ะก็เลยวันนี้ว่าจะพาน้องเกสของเราไปในโหมดทารอตกันโอเคเป็นไงล่ะอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด subscribe กันด้วยนะตอนนี้ช่องของเรามียอด subscribe ครบ สามพัน sub แล้วว้าว สามพัน sub แล้วก็เพิ่งจะมีคลิปลงเออเลิศ <laughs> ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะที่ห่างหายกันไปนานก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมาลงคลิปบ่อยๆนะอาจจะเป็น gameplay เนาะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชม gameplay กันเลยว่าในโหมดทารอตเนี่ยเราจะตุยเย่กันหรือเปล่า Let's go ไปเลย มาเริ่มเลยเริ่มเลยจ้าโอเคมาสวยสวัสดีจ้าน้องกระเทียหวัดดีคนพิการโอเคแล้วก็เดี๋ยวนะตัว V แล้วก็ตัว Y โอเคเจอแล้วสวัสดีจ้า มารีบไปหาเลยสวัสดีราชายังไงซิยังไงซิเอาทำอะไรทำอะไรเว้ยเดี๋ยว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 โอเคมายังไงจะวนตรงนี้เหรอจะวนตรงนี้เหรอจะวนตรงนี้เหรอครับเอาโอเคเอาดิเอาดิได้ได้เลยไม่เป็นปัญหายังไงน้ำแตกได้นะนั่นน่ะเอาวะเอาวะน้ำแตกน้ำแตกน้ำแตกเออ สวยงามโอ้โหได้มาหนึ่งแผลแบบฟรีๆมายังไงยังไงคิดเหรอว่าจะเอาหมอมาแก้ฮะยังไงคิดว่าฉีดนมได้อย่างนั้นเหรอไม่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 ฟันไปก่อนฟันไปก่อนยังไงเอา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 ยังไงอย่าอย่าอย่าบอกนะว่าจะข้ามตรงนี้เอาโห ยังไงแล้วก็อีกสองคนเออน่าจะมาไม่ทันหรือเปล่าไปแล้ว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 เดี๋ยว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 รีบรีบรีบกูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อนกูวิ่งก่อนเดี๋ยวกูโดนสตันเดี๋ยวนะโอเคตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ได้มายังไงป่าก็ป่าไม่ถูกอะอะไรจ้าพ่อโนมอะไรยังไง ป่าก็ป่าไม่ถูกกระถั่วก็ไม่ตั้งใจป่า ยังไงโอเคเอ้ยเขาไม่เข้าน้ำว่าเอาว่ะเอาว่ะเดี๋ยวนะไปทางไหนละไปทางไหนละเดี๋ยว เออโอเคอยู่ตรงนี้ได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 ้ล้อมน้ำไปเลยละกันยังไงยังไงแม่แม่ฮิวตรงนี้ได้เหรอได้เหรอถามจริงได้เหรอจ้าได้เหรอจ้ามันมันบ่าได้มันบ่าได้โอเคแล้วก็เหลือเออแม่มดสาวใช่ไหมเดี๋ยวก่อนขอล้อมน้ำก่อนแป๊บนึงยังไงเซ ยังไงยังไงโอเคน่าจะประมาณนี้ได้หรือเปล่า โอเคประมาณตรงนี้เลิศ แล้วก็หิ้วมาแล้วก็เดี๋ยวก่อนนะขอเอาเออตัวบีโอเครีบ <laughs> วิ่งเลยละกันจังหวะนี้ยังไงเฮ้ยเขาตามมาข้างหลังอย่างแน่นอนเขาตามมาอย่างแน่นอนอะไรปลาทำไมน้ำแข็งนะไปตรงนู้นจ้าไม่ได้ไปตรงนี้เออบ้าบอที่สุดเอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมทำไมกระตุกอย่าปิ้งอย่าปิ้งอย่าปิ้งได้โปรดอย่าปิ้งเลยนะจ๊ะอย่าโปรดอย่าโปรดว่ะได้โปรดอย่าปิ้งอย่าปิ้งเอาเอาดึงดึงอย่างนี้ดึงทำไมเอาช่วยกันแล้วช่วยกันแล้วโอเคโอเคอย่าปิ้งนะอย่าปิ้งนะขอร้องละขอร้องละจะไปไหนจะไปไหนเออ ฮ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะไปจะไปไหนจ้าอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ตรงนั้นเหรอคิดว่าจะรอดเหรอเอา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 เจอกันที่หน้าปากซอยเจอกันที่หน้าปากซอยปากซอยโอเคลัด มาแล้วก็ แม่มดสาวใช่ไหม เออน่าจะอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออโอเคโอเคโอเคยังไงยังไงสวัสดีจ้า โอ้ยโอเคลงไปละแล้วก็เหลืออีกคนนึงยังไงยังไงยังยังไงเอาฮะฮะไดฮาร์ดโอ้โหสุดยอดไดฮาร์ดโอเคน่าจะมาไม่ทันละโอเคเฮ้ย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 หมอเราล้มไปเลยนี่หว่าทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย จะยังไงยังไงทันหรือเปล่าเฮ้ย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 ถ้าหลุดถ้าหลุดงานหยาบเลยนะอย่าเด้ออย่าเด้อข้างหน้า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 ทันอยู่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 โอเคกลับบ้านจ้าลูกๆแต่เดี๋ยวกันนะ กูเอาบิงมาทำไมเนี่ยในเมื่อกูยังไม่ได้ใช้กูถามจริงเอ้า โอเคเดี๋ยวเราไปอีกเกมกันเลยดีกว่าทุกคน อัมมาเกมที่สองเกมนี้ต้องได้ใช้บิงแล้วนะประเด็นโอ้โหเอาบิงมาไม่เคยได้ใช้เลยแม่สวัสดีจ้าคุณหน้าเทายังไงแล้วก็โอเคปาไปเออเดี๋ยวนะแท็บโอเคซื้อดวงตาแล้วก็ตัววาย อยู่ที่ไหนโอเคเจอละเจอละอันนี้มันก็ครึ่งเก่งจริงๆเลยโอเค มาไปเลยตรงข้างหน้าจะไปไหนจ้ารอด้วยได้ไหมรอด้วยได้ไหมเอาเอาเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกแล้วเหรอฮะสมอนสีเอาไม่ใช่คุณสียังไงสิยังไงยังไงยังไงโอเคได้ละหนึ่งแผลสวยงามโอเคอยู่แถวไหน อยู่แถวไหนอยู่แถวนี้เหรอเฮ้ยไอ อันแน่อันแน่รอยเท้ายังอยู่เดี๋ยวนะเอ้าเอ้าโอเคได้อยู่มาจะไปไหนจ๊ะจะไปไหนอ๋อสวัสดีจ้าทำอะไรกันเอ้ยล้อมน้ำได้ไหมโอ้ยเขาออกน้ำแล้วอ่ะโอเคได้อยู่นี่ก็เกะกะเกะกะจริงๆโอเคมายังไงแม่ยังไงแม่จะไปไหนเหรอจ๊ะรอด้วยได้ไหมรอด้วยได้หรือไม่ยังไงเดี๋ยวนะองศาเออมันมันโอเคประมาณตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ไปไหนละไปไหนละคุณสมรสีโอ้โหวิ่งไม่รอเลยก็รอถามจริงโอ้โอ้โอ้สาบทำไมสาบเอาไรโอ้โหฮิวตรงนี้เลยเหรอฮะคิดว่าฮิวได้อย่างนั้นเหรอฮิวไม่ได้ใครให้ฮิวอ๋อฮิวได้แล้วฮะ <laughs> ฮิวได้แล้วก็ออกไปทำไมนะฮะคุณเออถามจริงถามจริงจะไปไหน รอก่อนได้ไหมรอก่อนได้ไหมพอนุ่มพอนุ่มรอก่อนได้ไหมเดี๋ยวนะล้อมน้ำไปเลยละกันมายังไง
Okay.
ยังไงยังไงคิดว่าจะคิดว่าจะคิดว่าจะรอดเหรอคิดว่าจะรอดเหรอโอเคโดนละโดนละแต่ยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตกยังไงยังไงจังหวะนี้ต้องโดนเราไหมโอเคมาตามต่อเลยตามต่อเลย คิดว่าจะรอดอย่างงั้นเหรอไม่รอดยังไงยังไงเอ้าเขาเขายังเขายัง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 อยู่กันตรงนี้โอเค ตีล้มไปหนึ่งโอเคไม่เป็นไรพังไม้ตรงนี้ไปเลยละกันเนาะแล้วก็เออคุณหมอน่าจะอยู่ข้างบนปะ เดี๋ยวนะขอหาก่อน เออหมอโอ้โหหมอก็ไปนู่นแล้วเหรอหมอเอาเดี๋ยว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 ขึ้นมาทำไมหมอขึ้นมาทำไมลูกเอาไม่โดนเฮ้ยถามจริงถามจริงไม่โดนได้ไงไง นี่ก็เกะกะจริงๆเลยโอ้โหดูมันฮิวฮิวได้เหรอตรงเนี้ยได้เหรอได้เหรอไม่โดนได้ได้เหรอโอเคโดนแล้วสวยมาอีกทีเดียวอีกทีเดียวไปไหนละไปไหนละเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเออดวงตาโอเออเดี๋ยวนะอ๋ออยู่ตรงนู้นโอ้โหเฮ้ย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 นี่ก็แง้นไม่รอเลยถามจริงรอก่อนได้หรือไม่มาแล้วจ้ามาละมาละมาละโอเคมาละยังไงยังไงยังไงคิดว่าจะฮิวได้หรอครับฮิวได้หรอไม่ได้น้ำแตกนะถ้าไม่ออกน้ำแตกนะจ๊ะเอายังไงอุ๊ยอีกห้าเปอร์เซ็นต์อ่ำจริงเอาไม่โดนเฮ้ยไม่โดนไม่เป็นไรงั้นก็ล้อมน้ำไปเลยมาตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ ไป สวยโอเคยังไงจะมาช่วยเหรอ อ่ะไม่โดน <laughs> ไม่โดนทำยังไงก็ไม่โดนตรงเนี้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะตรงเนี้ยเห็นนะจ๊ะคิดว่าไม่เห็นเหรอเห็นนะเว้ยยังไงตรงนี้ล้อมไปเลยยังไงยังไงคิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอเอาสิถ้ายืนก็แตกไปเลยสิจ้าโอเคเอามานั่งตรงนี้ก่อนแล้วก็ รูก้าอีกคนนึงใช่ไหมมาจะไปไหนลูกมานี่มามานี่มามีปิงก็ใช้ปิงไปเลยโอเคไม่ต้องใช้หรอกกับราชานะใช้กับผู้ติดตามไปเลย เลิศ <laughs> เลิศยังไงลุกเองทันไหม จะลุกเองหรือยังยังเหรอเอ้ยเกชาเขาอยู่แถวนี้นี่หว่าเอาว่ะลุกเองยังโอเคลุกเองละทันเปล่าทันเปล่าเอ้ยเฮ้ยน้ำแตกได้นะน้ำแตกอ้าอ้าอ้าโดนสับทันไหมนะทันไหมนะทันว่ะทันเฉยทันเฉยเอาโอเคได้ได้มายังไงยังไงหมอคิดว่าไม่เห็นเหรอฮะถามจริงคุณหมอคิดว่าเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนสับขัดว่ะโอเคได้อยู่ได้ได้ได้ไม่โดนเหรอนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ก็อืมสาบอีกอะสาบเก่งจริงๆเลยมาแล้วก็คุณหมออ่า เจอตัวละมาจะไปไหนจ๊ะจะไปไหนฮิวตรงนี้ได้เหรอไม่ได้ใครให้ฮิวบ้าบอที่สุดมานี่มามานี่มามานี่มาเอาเหลืออีกทีเดียวว่ะเอาว่ะโอเคได้ตามต่อได้น้ำใกล้เต็มแล้วใช่ไหมกินดอปปิ้นแล้วใช่ไหมได้เลยมานี่จ้ะแม่เอาไม่โดนโอ้โหเดี๋ยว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 มานี่มานี่จ้ะแม่จ๋าโดนด้วยโอเคแล้วก็ผู้ติดตามยังไม่ลุกได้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 ทันอยู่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 โอเคเก้าอี้ข้างหน้าเลยแล้วกันเนาะมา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 นี่มา โอเค ใกล้ถึงละใกล้ถึงละใกล้ถึงละอย่าดิ้นสิอย่าดิ้นโอเคแล้วก็ แพทริเซียลุกมาแล้วโอเคอยู่ตรงนี้มาจะช่วยกันยังช่วยกันได้นะไม่ว่านะถ้ารีบช่วยก็ช่วยกันได้นะไม่ว่านะจ๊ะยังไงยังไงยังไงมันยังไงอ่า <laughs> ทำไมต้องยิงกันด้วย เอา <laughs> เอาอยู่ดีๆก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงกันเฉยเลย แล้วก็คุณสมรไม่ใช่คุณหมอ เออ คุณหมอ ตรงเนี้ยมันไม่มีไม้ให้เล่นแล้วใช่ไหมฮะ มันไม่มีไม้ให้เล่นแล้วใช่ไหม มันไม่มีไม้ให้เล่นแล้วใช่ไหม โอเค เออ อีกสองคนยังไม่รุก อ้าวโรชาเราโดนจับไปละ ปะอันนี้เฟสสุดท้ายแล้วใช่ไหม โอเค น่าจะเฟสสุดท้ายละ ไปโลกกลับบ้าน กลับบ้านกันลูกๆ กลับบ้านกัน ได้เวลากลับบ้านแล้วลูกๆ โอเค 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 บิง เอาไว้ใช้กับผู้ติดตามนะจ๊ะ จำไว้ เออ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เอ่อ อะไรวะ เดี๋ยวนะสำหรับ เอ่อ gameplay โหมดทารอตนั่นเองก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนอะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อันยองคันซามิดะ บ๊ายบาย